คุณอาจไม่ทราบถึงภัยเงียบของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งอาจทำให้เสี่ยงต่อ
โรคหลอดเลือดสมอง มะเร็งปอด หัวใจขาดเลือด ปอดอุดตันรุนแรง
เด็กเล็ก
กระทบต่อการพัฒนาสมอง
คนชรา
เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น
เพื่อคนที่คุณรักเลือกใช้ Protect Screen มุ้งนาโนเทคโนโลยีใหม่จากยุโรป มีผลการทดลองจากสถาบัน การันตีว่าดีจริง ติดต่อ call center ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แปด สอง สอง แปด แปด Line at พี เอส สอง สอง แปด แปด
รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
นายนายทำไรอ่ะ
แยกขยะที่บ้านอยู่ครับ
สุดยอด
จำไว้เลย แยกทิ้งให้ถูกก็พอ นี่เศษผักเศษอาหาร เรียกขยะอินทรีย์ไว้ทำปุ๋ย นี่แยกไว้ขายได้ เรียกขยะรีไซเคิล ส่วนที่เหลือนี่แยกทิ้งเป็นขยะทั่วไป อ้อถ่านไฟฉาย หลอดไฟ เป็นขยะอันตราย หน้ากากอนามัยใช้แล้วนี่ก็ด้วย
สองอย่างนี้แยกทิ้งรอเจ้าหน้าที่มาเก็บใช่ไหม
ถูก เห็นไหมล่ะ ขยะที่จะทิ้งจริงๆ ก็เหลือแค่สองอย่างเอง แต่แต่แต่ต้องแยกทิ้งให้ถูกนะ ชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หนึ่งกิโลเมตร ร้อยกิโลเมตร หรือหมื่นกิโลเมตร เครื่องยนต์ที่คุณรักก็ยังทนทานและคงประสิทธิภาพ ให้กิโลเมตรต่อไปเป็นหน้าที่ของเรา เวนลอย ลูบริแคนระดับโลกที่ผู้ใช้ยานยนต์วางใจ เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
Smart Life Smart Idea คิดอย่างเท่ เปย์อย่างฉลาด
ที่ เก้าสิบจุดห้า ทุกวันจันทร์บ่ายโมงตรง พบกับโค้ชหนูนา ธิติรัตน์ พูนสิริชัยกิจ ที่จะมาพลิกมุมมองความคิด พิชิตความสัมพันธ์ การงานการบริหาร ด้วยเครื่องมือศาสตร์โคชชิ่งแบบปุจฉาวิสัชนา เพื่อให้สุขมากขึ้น สำเร็จมากขึ้น
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับในเวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับท่านผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาเกาะติด ผลการประชุมที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่สำนักงานเลขาธิการอาเซียนที่กรุงจาการ์ตาของประเทศอินโดนีเซียนะครับนั่นก็คือการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน ว่าด้วยสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมานะครับก็มีผู้นำครับจากเจ็ดประเทศด้วยกันที่เข้าร่วมนะครับก็ ยกเว้นสามประเทศครับคือไทย มีฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็สปป.ลาวสามประเทศนี้ส่งเป็นระดับรัฐมนตรีต่างประเทศไปเข้าร่วมแทนการประชุมครั้งนี้แน่นอนครับว่าถูกจับตามองจากทั่วโลกนะครับเนื่องจากเป็นครั้งแรกเลยครับนับตั้งแต่เริ่มต้นการรัฐประหารยึดอำนาจวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หรือว่าเกือบสามเดือนแล้วที่พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมาและปัจจุบันก็เป็นผู้นำของรัฐบาลทหารมีอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็คือเป็นประธานคณะมนตรีการปกครองแห่งรัฐที่นี่คือครั้งแรกครับที่มินอองไลน์เดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรก ที่อาเซียนจัดการประชุมในระดับผู้นำสูงสุดขึ้นเพื่อเจรจาพูดคุยหาทางออกให้กับเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบกว่าหนึ่งปีที่บรรดาผู้นำอาเซียนได้มาพบปะ เจอหน้าค่าตากันแบบตัวเป็นๆไม่ได้ประชุมกันในรูปแบบออนไลน์เนี่ยนะครับ ทีนี้การประชุมก็เกิดขึ้นนะครับมีการเดินทางกันมาด้วยเครื่องบินนะครับแล้วก็อย่างมินออนไลน์เองเนี่ยก็ใส่สูทผูกไทนะครับแทนที่จะใส่เครื่องแบบทหารก็มาในรูปแบบของเหมือนกับเป็นผู้นำพลเรือนว่าอย่างนั้นเถอะนะครับใส่สูทผูกไทมีการติดเข็มกลัดเป็น ธงชาติของเมียนมานะครับแล้วก็ผู้ที่ร่วมประชุมทุกคนก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันปกติแล้ว ถ้าย้อนไปนะครับในการประชุมอาเซียน ตลอด สี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว ถ้าเป็นรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยปกติ ตัวผู้นำรัฐบาลจะไม่ค่อยเดินทางไปไหนมาไหนไปร่วมประชุมด้วยตัวเองครับมักจะส่งเป็นลักษณะของผู้แทนที่เป็นระดับต่ำกว่าไปนะฮะอันนี้คือเฉพาะรัฐบาลทหารนะครับไม่ได้นับรัฐบาลพลเรือนของเมียนมาที่เป็นสมัยของนางองซานซูจีแต่อย่างใดแต่คราวนี้ เป็นรัฐบาลทหารก็จริงแต่มินอองไลน์ตัดสินใจมาด้วยตัวเองครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ถือว่าเป็นอย่างน้อยๆนะครับเป็นนิมิตหมายอันดีว่า อย่างน้อยมินอองไลน์ก็พร้อมที่จะรับฟังว่าผู้นำประเทศอื่นๆเขาคิดยังไงเขาเรียกร้องอะไรกันบ้างนะครับแล้วที่น่าสนใจก็คือว่าการประชุมอาเซียนในครั้งนี้ครับท่านผู้ฟัง บรรดาประเทศต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้ เอ่อเรียกมินอองไลน์ว่าเป็นประมุขของประเทศเมียนมานะครับคือไม่ได้บอกว่าคนนี้คือผู้นำประเทศแต่จะนับว่าอ่ะนี่คือเป็นผู้แทนของเมียนมาเท่านั้นเองก็จะเรียกมินอองไลน์ว่าเป็น พลเอกนะครับเรียกว่าเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนี่นะฮะก็คือ เพื่อที่จะ ขานกระแสก็เป็นได้นะครับกระแสกดดันจากฝากฝั่งของโลกตะวันตกฝากฝั่งคนที่ ไม่เห็นด้วยตั้งแต่ต้นที่เชิญมินอองไลน์มาร่วมประชุมครั้งนี้รวมไปถึงรัฐบาลคู่ขนานด้วยนะครับนั่นก็คือ รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี ที่ประกอบขึ้นจากสามส่วนก็คืออดีตสสพรรค เอ็น แอล ดี นะครับมี บรรดาผู้นำของกลุ่มชาติพันธุ์รวมไปถึงแกนนำของการชุมนุมนะครับก็รวมเป็นรัฐบาลคู่ขนานขึ้นมาเขาบอกว่าตัวเขานั่นแหละควรจะได้รับเชิญเพราะเป็นรัฐบาลที่ชอบธรรมมาจากประชาชนจริงๆไม่ใช่ไปเชิญมินอองไลน์เพราะฉะนั้นในการประชุมครั้งนี้ ในท้ายที่สุดแล้วมินอองไลน์ก็มาด้วยตัวเองแต่ผู้นำอาเซียนประเทศอื่นก็ พยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ถูกมองว่า ประเทศอื่นในอาเซียนให้ความชอบธรรม กับมินอองไลน์กับคณะรัฐบาลทหารกับคณะมนตรีการปกครองแห่งรัฐเป็นที่เรียบร้อยก็พยายามทุกอย่างนะครับที่ป้องกันจะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรไปมากกว่านี้ ทีนี้ ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็มีการนั่งกันแบบ เรียกว่าล้อมวงนะครับหันหน้าชนกัน เรียกว่าเป็นรูปแบบการประชุมแบบรีทรีตซึ่งปกติเนี่ยจะใช้ เป็นการประชุมในลักษณะเหมือนกับไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่ ก็ ตรงด้านหัวสุดนะครับจะเป็นประธานอาเซียน ซึ่งปีนี้ก็คือบรูไนนะครับก็คือองค์สุลต่านนะฮะสมเด็จพระราชาธิบดี ฮัสนันโบเกียนะครับก็ทรง นั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะนะครับจากนั้นก็ ล้อมกันมานะครับอีกแปดประเทศนะอย่างไทยเองก็มีรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับแล้วก็อีกฝากฝั่งหนึ่งฝั่งตรงกันข้ามกับประธานก็คือเป็นเมียนมาซึ่งก็คือมินอองไลน์นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มีการจับตากันมาตั้งแต่ก่อนการประชุมแล้วนะครับว่าจะ มีข้อเสนออะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วจะให้ผลออกมาว่ายังไงก็มีการคาดการณ์กันว่าก็คงจะมีการขอแหละให้มีการส่งความช่วยเหลือนะครับด้านมนุษยธรรมไปช่วยที่เมียนมาอาจจะมีการตั้งเป็นผู้แทนพิเศษเพื่อ เป็นคนกลางในการให้ฝ่ายของรัฐบาลทหารแล้วก็ฝ่ายของรัฐบาลคู่ขนานรัฐบาลเงาเนี่ยมาเจรจากันให้ได้นะครับแล้วใครจะเป็นคนกลาง ก่อนหน้าที่จะมีการประชุมก็มีข่าว เล็ดรอดออกมาเหมือนกันนะครับว่าอาจจะเป็นหน้าที่ของประธานอาเซียนปัจจุบันก็คือบรูไนนั่นแหละแล้วก็รวมไปถึง เลขาธิการอาเซียนซึ่งปัจจุบันก็คือนายลิมจอกฮอยที่เป็นคนบรูไนเหมือนกันเนี่ยนะครับอาจจะเป็นตัวแทนหรืออาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ทีนี้การประชุมก็เกิดขึ้น ประมาณสักสองชั่วโมงครับ ประมาณสองชั่วโมงผ่านพ้นไปเนี่ย ก็ยังคง เงียบอยู่นะฮะยังไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรเป็นแถลงการณ์อะไรออกมาการประชุมเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายๆนะฮะแต่กว่าที่ผลการประชุมหรือว่าแถลงการณ์ที่เป็นเอ่อเอกสารเนี่ยจะออกมาจริงๆ ต้องรอช่วงค่ำๆ ไปจนถึงดึกๆเลยนะครับเอาละฮะเรามาดูว่าสรุปแล้วการประชุมครั้งนี้เนี่ย ให้ผลออกมา เป็นยังไงบ้างนะครับในแถลงการณ์ของประธานอาเซียนซึ่งก็คือบรูไนปีนี้เนี่ยนะครับในเอกสารที่ออกมาก็มีความยาวประมาณห้าหน้ากระดาษ เอ สี่ สี่หน้าแรกว่าด้วยเรื่องของ แถลงการณ์ของประธาน แล้วก็หน้าสุดท้ายหน้าที่ห้าเป็นฉันทามติห้าข้อจากที่ประชุมในเรื่องของเมียนมาล้วนๆ แต่สี่หน้าแรกเนี่ยแถลงการประธานก็ไล่เรียงมาตั้งแต่ว่าทำไมต้องมีการจัดการประชุมครั้งนี้ขึ้นมีการอ้างถึงประเด็นเรื่องของโควิด สิบเก้า เรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วในเรื่องเมียนมาเนี่ยมีระบุเอาไว้ เป็นย่อหน้านะครับสองย่อหน้าด้วยกันในแถลงการของประธานอาเซียนบอกแบบนี้ครับ บอกว่าเราในฐานะครอบครัวของอาเซียนด้วยกันก็ได้มีการ ถกกันอภิปรายกันอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ในเมียนมา บรรดาประเทศอาเซียนได้แสดงออกถึงความวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรวมไปถึงรายงานเกี่ยวกับตัวเลขของผู้เสียชีวิตและความรุนแรงที่ยกระดับขึ้น ในแถลงการของประธานบอกอีกครับว่าเราทราบดีนะครับตระหนักถึงบทบาทที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นไปในทางบวกของอาเซียนในการที่จะหาทางออกอย่างสันติ และ ทำไปทั้งหมดเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนและก็ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเมียนมาดังนั้น จาก แถลงการณ์ของประธานอาเซียนก็เลยทำให้บรรดาประเทศต่างๆเนี่ยนะฮะระบุไว้ ว่ามีการ ตกลงกันนะครับในฉันทามติห้าข้อจากที่ประชุมซึ่งเดี๋ยวผมจะไล่เรียงอีกทีนะครับว่าฉันทามติห้าข้อนี้ระบุเอาไว้ยังไงบ้าง แต่ที่น่าสนใจคือ ในแถลงการประธานเนี่ยระบุเอาไว้สั้นๆถึงอีกหนึ่งข้อเรียกร้องสำคัญด้วยก็คือ เราจะเห็นได้ว่า หลายประเทศอาเซียนโดยเฉพาะที่เคลื่อนไหวหลักๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์หรือว่ามาเลเซีย ต่างก็ออกมาเรียกร้องให้ปล่อยตัว นักโทษการเมืองปล่อยตัวนางองซานซูจีอดีตประธานาธิบดีวินมิน ในแถลงการของประธานอาเซียนระบุเอาไว้สั้นๆเพียงแค่ว่า เรา รับฟัง ได้ยินเสียงเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองเหล่านี้รวมไปถึงชาวต่างชาติที่ถูกควบคุมตัวไปในปัจจุบันด้วย แต่ปรากฏว่า เรื่องของการเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษทางการเมือง ไม่ได้อยู่ในฉันทามติห้าข้อจากที่ประชุมนะครับ ทั้งทั้งที่ตอนแรกเนี่ยฉันทามติกระแสข่าวที่ออกมาคือจะมีหกข้อ แต่ข้อหก ข้อที่ให้ปล่อย นักโทษทางการเมืองทันทีเนี่ยหายไป ก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้ไหมว่ามิน อ่องหล่ายอาจจะยังไม่รับในข้อเสนอตรงนี้อาจจะยังไม่ยอมปล่อยองซานซูจีหรือว่า นักโทษการเมืองคนอื่นๆในทันทีอาจจะต่อรองก่อนไหมเหมือนกับไม่ เทหมดหน้าตักอาจจะเก็บเอาไว้บ้างรอให้มีการเจรจาไปมากกว่านี้รอให้มีผู้แทนของอาเซียนเดินทางลงพื้นที่เมียนมาก่อนไหมอาจจะมีการไปปล่อยตัวในภายหลัง ก็ถือว่าเป็นข้อน่าสังเกตนะครับจากหกเหลือห้าแล้วข้อนี้จริงๆ ทั่วโลกโดยเฉพาะโลกตะวันตกก็เรียกร้องอยากจะให้เกิดขึ้นแต่กลับไม่อยู่ในฉันทามติอยู่แต่ในแถลงการของประธานอย่างเดียวแล้วพูดแค่สั้นๆด้วยเอาละข้อนี้ไม่มีแล้วห้าข้อที่เหลือล่ะมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งของฉันทามติห้าข้อจากที่ประชุมบอกเอาไว้ว่า ต้องมีการยุติความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเมียนมาทั้งหมดไม่ว่าจะโดยฝ่ายไหนก็ตาม ขอให้ทุกฝ่ายนั้นใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุด สอง ขอให้มีการเจรจากันอย่างสร้างสรรค์จากทุกฝ่ายเพื่อที่จะหาทางออกอย่างสันติ สาม คือเรื่องของการส่ง ผู้แทนพิเศษนะครับในฐานะประธานอาเซียนไปเป็นคนกลางในการจัดการเจรจาระหว่างกันโดยมีเลขาธิการของอาเซียน มาให้ความช่วยเหลือ สี่ครับก็คืออาเซียนจะให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมผ่านทาง เอ เอช เอ Center หรือ ASEAN Coordinating Center for Humanitarian Assistance on Disaster Management ก็คือศูนย์ประสานงานอาเซียน ในการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะครับตั้งขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด ก็เอาไว้ช่วยเหลือในเรื่องแบบนี้โดยเฉพาะหลังจากที่ปี สองพันแปด นะครับเมียนมาเจอกับพายุไซโคลนนากิสแล้ว ในสมัยนั้นเนี่ย ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากนานาชาติจนกระทั่งอาเซียนต้องไปเจรจา แล้วก็ยอมรับความช่วยเหลือจากอาเซียนเข้าไปทางนั้นหลังจากนั้นก็มีการตั้งเป็นศูนย์ เอ เอช เอ ขึ้น ผ่านมาสิบกว่าปีครับมาจนถึงตอนนี้เมียนมาต้องได้รับความช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ไม่ใช่ภัยพิบัติทางธรรมชาติแต่เป็น ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งทางการเมือง อันนี้คือข้อที่สี่นะครับข้อที่ห้าก็คือให้ผู้แทนพิเศษของอาเซียน อย่างที่บอกไปเนี่ย ไม่ใช่ตั้งขึ้นมาอย่างเดียวแต่ต้องได้เดินทางเข้าไปในประเทศเมียนมา แล้วก็ได้ไปพูดคุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่แค่เข้าไปแล้วไปเจอแค่กับมินอองไลน์อย่างเดียวหรือตัวแทนของรัฐบาลทหารอย่างเดียวแต่เข้าไปต้องได้คุยกับทุกฝ่ายซึ่งแน่นอนต้องรวมถึงฝ่ายของนางซูจีรวมถึงฝ่ายของผู้ชุมนุมด้วยนะครับนี่นะฮะ ทีนี้มาดู การให้สัมภาษณ์ครับ การให้สัมภาษณ์ของ บรรดาผู้นำบางประเทศที่เกิดขึ้น เอ่อหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นนะครับมาดูคนนี้ก่อนครับนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงของสิงคโปร์ครับ เขาเองก็บอกกับนักข่าวนะครับว่ามินอองไลน์เนี่ย ในการประชุมนะครับเริ่มขึ้น จากการที่มินอองไลน์ อธิบายก่อน นะครับก่อนที่ประเทศอื่นผู้นำคนอื่นจะพูดอะไร บอกว่ามินอองไลน์เนี่ยอธิบายก่อนว่าทำไมต้องทำอย่างนั้น ทำไมเขาต้องยึดอำนาจทำไมเขาต้องก่อรัฐประหารที่มาที่ไปคืออะไร หลังจากนี้ จะจัดการยังไงแล้วหนทางในการกลับคืนสู่ ความเป็นประชาธิปไตยของเมียนมาจะเป็นอย่างไร หลังจากนั้นพอมินอองไลน์เนี่ยได้อธิบายจุดยืน สาเหตุเหตุผลที่มาที่ไปอะไรก็ตามของตัวเองเสร็จสิ้น ถึงจะเป็นคิวครับของบรรดาผู้นำอาเซียนที่เหลือในการที่แต่ละประเทศซึ่งก็คงจะเรียงลำดับตามตัวอักษรไปเนี่ยนะครับเริ่มจากประธานอาเซียน ในการแสดงจุดยืนของตัวเองบ้าง ในการ ออกความเห็นในการเสนอ แนวทางในการเสนอความเป็นไปได้ในแต่ละประเทศ ว่ากันไปนะทีละประเทศทีละประเทศไล่เรียงกันไปแบบนี้ซึ่งลีเซียนลุงเองก็บอกครับว่าบรรดาผู้นำอาเซียนเนี่ย ทั้งเอ่อเก้าประเทศที่เหลือ ต่างก็มีความเห็นในทางที่สอดคล้องเป็นไปในทางเดียวกัน พอแต่ละประเทศพูดเสร็จ ก็กลับมาที่มินอองไลน์นะครับว่ามินอองไลน์เนี่ยฟังมุมมองของบรรดาประเทศอาเซียนที่เหลือแล้วฟังข้อเสนอแล้ว รับฟังไหมแล้วจะทำยังไงต่อซึ่งนายกลีเซียนลุงก็บอกกับนักข่าวนะครับว่ามินอองไลน์เองเนี่ยก็บอกว่าเขา ได้ยินแล้วสำหรับมุมมองความเห็นของบรรดาผู้นำที่เหลือ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาข้อเสนอเหล่านั้นเนี่ย มา เอ่อพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์เนี่ยนะฮะอย่างน้อยๆมินออนไลน์ก็รับฟังแล้วก็ไม่ได้คัดค้านการที่อาเซียนจะเข้าไปมีบทบาทอย่างเช่นเรื่องของความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมหรือว่าการส่งผู้แทนไปเยือนเองก็ตามนี่นะครับทีนี้นักข่าวก็ถาม นายกสิงคโปร์ ว่าคำว่าผู้แทนของอาเซียนเนี่ยเวลาจะเดินทางไปเยือนเมียนมาในอนาคต ผู้แทน นอกจาก ประธานอาเซียนคือบรูไนแล้วก็เลขาธิการอาเซียนแล้วจะมี ผู้แทนจากประเทศอื่นๆในอาเซียนด้วยไหมเช่น สิบประเทศเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งประเทศต้องมีผู้แทนสักหนึ่งคนไหมสิงคโปร์ก็มีหนึ่งคนประเทศไทยก็มีด้วยหนึ่งคน ลีเซียนลุงบอกว่าตอนนี้เนี่ยคงจะเร็วเกินไปที่จะตอบว่า ลักษณะของผู้แทนเนี่ยจะเป็นหนึ่งคนหรือว่าจะเป็นในลักษณะของคณะผู้แทนเดี๋ยวต้อง ว่ากันในเรื่องของรายละเอียดอีกทีตอนนี้อาจจะยังตอบได้ ไม่แน่ชัดเพราะว่ากระบวนการทั้งหมดมันไม่ใช่ระยะสั้นมันต้องว่ากันในเรื่องของระยะยาวนะครับ ลีเซียนลุงเนี่ยพูดเอาไว้น่าสนใจครับท่านผู้ฟังบอกว่าการรับปาก บอกว่าเดี๋ยวจะทำรับปากว่าเดี๋ยวรับฟังเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะหยุดความรุนแรงนะเดี๋ยวจะปล่อยนักโทษทางการเมืองนะ ไอการพูดเนี่ยพูดได้แต่การที่จะเอาไปทำด้วยเอาไปปฏิบัติให้เห็นเนี่ย มันก็อีกเรื่องหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าในฉันทามติห้าข้อของอาเซียนนี้ ไม่ได้มีการกำหนด ไทม์ไลน์ ไม่ได้มีการกำหนดกรอบเวลาใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นจะทำเมื่อไหร่ ใครจะรู้ บอกว่าเดี๋ยวขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะทำ จะเอาอะไรไปบังคับ มินออนไลน์ใช่ไหมครับอย่างเรื่องของไทม์ไลน์ตอนแรกเลยเนี่ยที่ยึดอำนาจบอกว่าเดี๋ยวจะ มีการเลือกตั้งใหม่ภายในระยะเวลาหนึ่งปีสักพักหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวขอสักสองปีก็แล้วกัน สองปี ในระยะเปลี่ยนผ่านตอนนี้แล้วเดี๋ยวจะจัดการเลือกตั้งที่ บริสุทธิ์ยุติธรรมขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับพออาเซียนในเวทีเมื่อวานไม่ได้มีการกำหนดไทม์ไลน์หลายคนก็วิจารณ์กันว่า แล้ว เมียนมาแล้วมินออนไลน์จะทำตามเร็วแค่ไหนหรือจะยื้อสถานการณ์ออกไปอีก เช่นเดียวกันครับกับนายกรัฐมนตรีมูยิดินยาซินของมาเลเซียนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเหมือนกันนะครับบอกว่าการที่ผู้แทนของอาเซียนจะเดินทางเข้าไปในเมียนมาเนี่ยต้องเข้าไปพบกับทุกฝ่ายจริงๆแล้วก็ต้องคุยกันแบบตรงไปตรงมานะฮะอย่าไปแบบผักชีโรยหน้า และ จริงๆเนี่ยนายกมาเลเซียมองว่าการที่ การเจรจา จากทุกฝ่าย จะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะฝั่งของพรรค เอ็น แอล ดี ของนางองซานซูจี ก่อนอื่นควรจะต้องมีการปล่อยนักโทษทางการเมืองก่อน ถ้าไม่ปล่อยนางซูจีถ้าไม่ปล่อยอดีตประธานาธิบดีวินมินออกมา แล้วการเจรจาจะเกิดขึ้นอย่างเท่าเทียมกัน ได้อย่างไงอันนี้เป็นมุมมองของนายกมาเลเซียนะครับซึ่งเขาอาจจะมองอย่างนี้แต่อาเซียนทั้งหมดก็ไม่ได้ใส่ในเรื่องของการปล่อยนักโทษไปในฉันทามติด้วยแต่อย่างน้อยนายกมาเลก็บอกว่าผลการประชุมที่ออกมาเนี่ยเป็นไป เหนือความคาดหมาย แล้ว ตอนนี้เลยเราก็คือหมายถึงอาเซียนนะครับพยายามที่จะไม่กล่าวโทษมินอองไลน์ ว่าเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นทำให้เกิดความรุนแรงขึ้น คือมันไม่ใช่การมาชี้นิ้วกล่าวโทษกันไปมา ในเวทีอาเซียนตอนนี้ คือการย้ำแค่ว่าทำยังไงก็ได้อย่าให้มีความรุนแรงมากไปกว่านี้ เพราะว่าถ้าไปถามมินอองไลน์ยังไงเขาก็ต้องบอกเหมือนกันว่าฝ่ายผู้ประท้วงต่างหากที่เป็นคนเริ่มก่อนเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า ในเวทีอาเซียนเนี่ย ของ่ายๆขอให้ความรุนแรงจบลง แค่นั้นก็พอแล้วนี่นะครับ ทีนี้ครับก็มีอีกหนึ่งสัญญาณบวกนะครับมาจากฟากฝั่งตรงกันข้ามกับ รัฐบาลทหารนะครับนั่นก็คือรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่ารัฐบาลคู่ขนานที่เมียนมานั่นเองนะครับทางโฆษกของ เอ็น ยู จี ครับคือดอกเตอร์ซาซาเนี่ยก็ออกมาตอบรับนะครับสำหรับฉันทามติทั้งห้าข้อของอาเซียนบอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ก็ขอให้รัฐบาลทหารเนี่ยก็คือฝั่งมินออนไลน์ทำตามคำมั่นสัญญาด้วยก็แล้วกัน แล้วก่อนการประชุมอาเซียนจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ทางดอกเตอร์ซาซาคนเดียวกันนี้ก็ได้เปิดเผยเหมือนกันนะครับว่าถึงแม้ฝั่งของรัฐบาลคู่ขนานเนี่ยจะไม่ได้รับโอกาสในการไปเข้าร่วมประชุมแต่จริงๆก็มี บรรดาผู้นำหลายประเทศอาเซียนเหมือนกันที่มีการติดต่อสื่อสารมากับทาง เอ็น ยู จี อยู่นะครับแล้วก็ข้อเรียกร้องของ เอ็น ยู จี ตอนนี้ก็คือว่าขอให้ ทาง รัฐบาลทหารเนี่ยหยุดเข็นฆ่าประชาชนหยุดการทิ้งระเบิดการโจมตีบรรดาหมู่บ้านของชนเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆในพื้นที่ของชนกลุ่มน้อยปล่อยนักโทษทางการเมืองทั้งหมดและก็ส่งมอบ อำนาจในการปกครองประเทศมาให้กับ เอ็น ยู จี หรือว่ารัฐบาลคู่ขนานซึ่งแน่นอนครับข้ออื่นอาจจะพอเป็นไปได้แต่ข้อสุดท้ายมินออนไลน์ไม่ยอมแน่นอนอย่างน้อยก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับว่าไม่ว่าจะฝั่ง ของรัฐบาลทหารรัฐบาลคู่ขนานก็ตามต่างก็ตอบรับกับฉันทามติของอาเซียน จริงๆเมื่อวานนี้ที่กรุงจาการ์ตานะครับไม่ได้มีแค่ผู้นำอาเซียนเท่านั้น มีอีกหนึ่งคนที่เดินทางมาด้วยคือผู้แทนพิเศษของ ยู เอ็น ทางด้านกิจการเมียนมานะครับนางคริสติน ชราเนอร์ เบอร์เกเนอร์นั่นเองนะครับเธอนั้นเดินทางมาถึงกรุงจาการ์ตาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วก่อนหน้านั้นอยู่ที่เมืองไทยนะครับก็เดินทางไปอินโดนีเซียถึงแม้จะไม่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประชุมสุดยอดอาเซียนเมื่อวานนี้โดยตรงแต่ก็ไปจัดการหารือแบบ sideline นะครับคือการหารือแบบข้างเคียงคือเหมือนกับเป็นการไป แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับระหว่างบางประเทศอาเซียนกับฝากฝั่งของ ยู เอ็น เพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยจริงๆก็พยายามติดต่อนะครับทางฝั่งรัฐบาลทหารเมียนมามาหลายต่อหลายรอบละขอจะเดินทางเข้าไปแต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตสักทีก็เลยมีการเดินทางไปเมืองไทยจากนั้นตอนนี้เองเธอก็เดินทางไปอินโดนีเซียนะครับมีหลายประเทศครับที่บอกว่าได้พูดคุยกับทางผู้แทนของ ยู เอ็น คนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียสิงคโปร์หรือว่าบรูไนก็ตาม นอกจากนี้ครับทางหน่วยงาน เอ็น จี โอ ต่างๆก็มีการออกเป็นแถลงการเรียกร้องมายังอาเซียนตั้งแต่ก่อนที่การประชุมจะเริ่มขึ้นด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือองค์การ นิรโทษกรรมสากลหรือว่า Amnesty International นะครับบอกว่าอาเซียนเองเนี่ยควรจะใช้โอกาสนี้ สอบสวนมินออนไลน์เลยเกี่ยวกับข้อกล่าวหา นะฮะว่าอาจจะอยู่เบื้องหลังการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติในประเทศเมียนมานี่นะครับก็ถือว่าคงจะเป็นข้อเรียกร้องที่ จะแรงเกินไปนะครับถ้าไปเทียบกับธรรมชาติของเวทีอาเซียนที่มักจะใช้หลักของการประนีประนอมแล้วก็การไม่แทรกแซงกิจการภายในระหว่างกันซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าหลายคนอาจจะมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมียนมาเนี่ยมันจะเอาข้ออ้างนี้มาพูดคงจะไม่ได้อย่างบันคีมุนนะครับอดีตเลขาธิการของ ยู เอ็น เนี่ยก็เคยออกมาเรียกร้องไปยังอาเซียนว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน เกินกว่าที่จะไปอ้างเรื่องการไม่แทรกแซงกิจการภายในแล้วเพราะเรื่องของ Human Rights หรือว่าสิทธิมนุษยชนก็มีการบรรจุอยู่ในกฎบัตรอาเซียนเช่นกัน ส่วนบรรยากาศนะครับที่กรุงจาการ์ตาเมื่อวานนี้รอบๆที่ประชุม มีผู้ชุมนุม ไปรวมตัวกันอยู่เหมือนกันปรากฏว่าตำรวจของอินโดนีเซียก็เลยต้องรีบนะฮะออกมาสลายการชุมนุมนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้รายงานข่าวบอกนะฮะว่ามีการใช้ตำรวจที่อินโดนีเซียมากกว่า สี่พันสามร้อย นายในการรักษาความปลอดภัยรวมไปถึงการรักษาระเบียบมาตรการเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับส่วนสถานการณ์ในเมียนมาเมื่อวานนี้ครับในช่วงเวลาเดียวกันกับที่มินออนไลน์อยู่ที่กรุงจาการ์ตาปรากฏว่า ที่กรุงเนปิดอร์ครับทั้งทหารตำรวจเมียนมาเนี่ยก็ได้สลายการชุมนุมด้วยนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งคนและจำนวนของผู้ถูกควบคุมตัวตอนนี้อยู่ที่เกือบเกือบ สามพันสี่ร้อย คนนี่นะครับวิกฤตเมียนมาที่เกิดขึ้นการยึดอำนาจการรัฐประหารอาจจะเกิดขึ้นในเวลาแค่ชั่วข้ามคืนแต่การแก้ปัญหานั้นต้องใช้เวลานานแน่นอนนะครับนี่ก็ถือเป็นบททดสอบครั้งหนึ่งที่ท้าทายที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาเซียนครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ในเช้าวันนี้ผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ